วันนี้ก็มาเจอกับกิฟอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงลองไปเรื่อย เมื่อ 2 วันก่อนเรา เลื่อน Facebook แล้วก็ไปเจอ โพสต์อยู่โพสต์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรีวิวมาม่าว่าจับคู่กับรสอะไร อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูข้างๆเนาะในโพสต์ที่เราเจอก็ทีนี้ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเฮ้ย จริงๆถ้าเราลองเอามาจับคู่เนี่ยตามที่เขาบอกเนี่ยรสชาติไหนที่มันจะถูกปากเราบ้าง หรือว่ารสชาติไหนที่มันจะแบบว่าอร่อยบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่า แต่ว่าความพิเศษของคลิปนี้ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมีรสพิเศษในการที่เราจะนำมามิกกันด้วยนะคะ กิฟคิดขึ้นมาเองว่าเอ้ยมันน่าจะโอเคนะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในรายการที่เราไปเปิดอ่านเจอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเจ้าทั้งหมดนี้เนี่ยพอทำออกมาเป็น4ชามเนี่ยรสชาติแต่ละชามเนี่ยจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ กิฟก็ได้ทำการฉีกแล้วก็เทเครื่องปรุงลงไปแล้วนะคะ ในแต่ละซอง นะคะ หลังจากที่เราได้เทน้ำลงไปแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอเวลาเพื่อให้เส้นมันสุกนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าแต่ละรสชาติเนี่ยจะมี ความอร่อยมากแค่ไหนนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นสีของน้ำแล้วก็เส้นในถ้วยต่างๆไปแล้วนะคะ ว่ามีหน้าตาสีเป็นแบบไหนบ้าง ต้องบอกก่อนว่า ความรู้สึกแรกเลยอะรู้สึกว่าชามที่3อะสีสวยมาก ก็คือเป็นชามที่เป็นสุกี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชิมชามแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ มา มันจะร้อนมาก ก่อนอื่นชิมน้ำก่อนเนาะ โอเค นี่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะ หลักของการชิมพอดีว่าเคยได้มีโอกาสไปชิมตัวเทสอาหารของร้านที่กำลังเปิดใหม่หรือว่าแบบต่างๆเนี่ยเขาจะมีทริค ในการชิมก็คือเขาจะไม่ให้เรากินของหวานหรือว่ากิน อะไรที่ทำให้เราแบบเป็นรสชาติในปากเป็น ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะคะอันนี้ก็คือถามเขาแล้วเขาบอกว่าลิ้นเรามันจะได้รับแบบ ความรู้สึกที่แท้จริงจะได้แยกออกว่าอันนี้โอเคอันนี้ไม่โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคเนาะเมื่อกี้ชิมน้ำไปแล้วขอชิมเส้นก่อนแล้วจะได้บอกทีเดียวเนาะว่ามันเป็นยังไง ความรู้สึกคือ ต้มยำแหละแต่ว่าทีเนี้ยพอตัดกับ ตัวที่เป็นพะโล้อ่ะ กิ๊บมีความรู้สึกว่ากลมกล่อม กลมกล่อมกว่ารสชาติเดิมของมันหรือว่าหมายความว่าถ้าทั้งสองอย่างเนี้ยแยกกันเดี่ยวๆอาจจะแบบว่าไม่ได้อร่อยเท่าตัวนี้ขอชิมเส้นอีกรอบนึงนะเหมือนจะหิวอ่ะ มีความเผ็ดค่ะ แล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศของเครื่องเทศพะโล้สำหรับชามแรกเลยนะคะความรู้สึกก็คือ หอมมีความเผ็ดความนัว อันเนี้ยถือว่าอร่อยเลยถ้าให้คะแนนก็เต็ม10ให้9อีก1คะแนนนี่คืออาจจะเป็นเพราะว่า ทิปใส่ถ้วยเล็กเกินไปหรือเปล่ามันเลยติด นะคะชามที่2กันเลยค่ะ เอาละค่ะชามที่2นะคะก็จะเป็นไวไวรสหมูสับต้มยำเนาะหมูมะนาวกับอะไรนะกับมาม่ารสหมูน้ำตก นะคะลองมาดูกันว่ามะนาวกับน้ำตกมันอยู่ด้วยกันแล้วมันจะ ยังไงเนาะ นี่ เป็นอย่างนี้น้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ ความรู้สึกแรกคือ ขออีกทีนึง ความรู้สึกแรกคือหอมมะนาวมาก มะนาวนี่คือแบบ ติดปากตีขึ้นปากเลยเอ้ยตีขึ้นจมูก แล้วก็ ความน้ำตกอ่ะมันจะทำให้น้ำมันเข้มข้น ซึ่ง ไปด้วยกันได้ดีค่ะแปลกมาก เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วเราปรุงแบบแซ่บๆอารมณ์ประมาณนั้นเดี๋ยวจะหาว่าอวยกินเส้นก่อน น้ำอาจจะ บอกอะไรยังไม่ได้ชัดเจนเท่ากินเส้น แปลกมาก คือ เมื่อกี้บอกว่าน้ำหอมมะนาวใช่ไหม ซึ่งเส้นน่ะแน่นอนว่ามันมาจาก2ซอง แต่ว่าเส้นน่ะหอมมะนาวเหมือนกัน ดังนั้นมันเลยชูให้ความเป็นน้ำตกความเป็น หมูมะนาวอร่อย มากๆ ถ้าเทียบชามนี้กับชามเมื่อกี้ ชามนี้อร่อยกว่า ชามนี้ในความรู้สึกนะคะ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่ากิ๊ฟชอบกินเปรี้ยว ชอบกินรสชาติจัดๆ สำหรับถ้วยที่2นะคะ คะแนนเต็ม10ให้ 9.8 ถามว่าทำไมถึงให้ 9.8 เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกคือความหอมมะนาวเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันนวลและมันละมุนอย่างชามแรกแบบมันยังจะมีความเค็ม ของน้ำพะโล้แล้วก็บวกกับต้มยำ ซึ่งต้มยำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชูรสตัวเองขนาดนั้น แต่พอเป็นอันที่2เนี่ยด้วยความที่ ซองสีฟ้าเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยเขามีความเป็นปัจเจกก็คือแบบมีความเด่นในเรื่องของ มะนาว มีความเด่นในเรื่องของความแซ่บบวกกับรสหมูน้ำตกเนี่ยเขาก็นัวๆอยู่แล้วไง มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เอาไปเลย 9.8 คะแนนค่ะ อร่อยมาก ชามต่อไป ชามที่3นะคะ ขอดูก่อนนะลืม ยำยำรสสุกี้กับยำยำรสต้มยำทะเลน้ำข้น อันเนี้ย ตอนแรกที่เสร็จออกมาปุ๊บอะ เคยตกใจเพราะว่าสีค่อนข้างสวย เส้นแตกต่างจาก3ถ้วยเลย คือเส้นเขาจะเป็นเส้นแบบอย่างเงี้ย ค่อนข้างหนา หนาแล้วน่าจะนุ่ม น่าจะนะ เพราะเมื่อกี้ไม่เคยกิน เราลองชิมดูก่อน ความรู้สึกแรก ของการกินชามที่3หวาน คือถ้าใครชอบกินแบบ ติดหวานอะได้เลย ความรู้สึกเหมือนชามที่2ก็คือให้ความรู้สึกของมะนาวที่เข้มข้นมากนะคะ แล้วก็หวานแล้วก็กลมกล่อม 2รสเนี้ย ทั้งสุกี้ ทั้งสุกี้แล้วก็ทั้งต้มยำทะเลไม่ได้มีตัวไหนที่แบบเด่นไปกว่ากัน คือพอมันรวมกันแล้วมันกลายเป็นรสเดียวกันไปเลย แปลกมาก เดี๋ยวลองชิมดูก่อน แตกต่างจาก2ถ้วยที่ผ่านมา เพราะว่าเหมือนด้วยความที่เขาเป็นเส้นแบน เส้นมาม่าแต่เป็นเส้นแบน เส้นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นคือ ไม่รู้ดิ กิ๊บรู้สึกว่า เรายังอาจจะติดในเรื่องของเส้นเดิมๆที่เราเคยกิน ถ้าถามว่า ใครที่ชอบหวานละมุนละมุนแบบเหมือนอารมณ์แบบต้มมาม่าใส่น้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ได้ค่ะ แต่มันไม่ได้หวานมาก ก็ได้อยู่ สำหรับถ้วยนี้ ชอบค่ะ แต่ว่า อาจจะติดเรื่องหวานไปนิดนึง ให้สัก เต็ม10ให้สักเอา 7.5 แล้วกัน <laughs> ให้ 7.5 แล้วกันค่ะ เพราะว่าพอมันมารวมกันแล้วมันกลายเป็นรสเดียวกัน ไม่ได้มีรสอะไรโดดเด่นอย่างที่บอก แต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ กินได้ มาถึงรสสุดท้ายของเราก็คือรสเนี้ย บอกก่อนว่าไม่ได้มีใน list ที่เราไปเจอใน Facebook นะคะ เป็นรสที่คิดค้นขึ้นมาเองก็จะเป็นควิกนะคะควิกรสต้มโคล้งแล้วก็เป็นตัวไวไวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวตัวนี้ ไวไวรุ่นพ่อรุ่นแม่นะจ๊ะกับควิก ต้มโคล้งอันนี้คือคิดขึ้นมาเองเพราะว่าเห็นมีในบ้านก็เลยแบบอยากลองดู หน้าเงาเชียวไม่ใช่นะจ๊ะเหงื่อออก โอเคโอ้ยอืดเชียวอ่ะอันนี้คืออืดไปแล้ว คือรอนานมากคืออืดไปแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันดูนะจ๊ะ น้ำเขาค่อนข้างใสเพราะว่าจริงๆสองตัวเนี้ยน้ำเขาใสทั้งคู่นะ ก็ไม่แปลกที่น้ำเขาจะใสเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเข้ากันไหม ความรู้สึกแรกคือได้กลิ่นปลาแห้งแน่นอนว่ากลิ่นปลาแห้งมันมาจากตัวต้มโคล้งแน่ๆบวกกับ ไอ้ผงของ ไวๆอ่ะมันจะกลิ่นคล้ายๆแบบไปในเชิงปลาแห้งเหมือนกัน ความรู้สึกคือ เผ็ดเผ็ดร้อน ร้อนพริกไทย แล้วก็ หอมปลาแห้ง ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปไม่ได้หวานจนเกินไปไม่ได้เค็มจนเกินไปจะเป็นอารมณ์แบบ นัวๆกลางๆสำหรับคนไม่กินเผ็ดเมนูนี้กินได้ก็คือไม่ได้กินเผ็ดแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเผ็ดเพราะว่าเผ็ดร้อนของพริกไทย เหงื่อแบบ ได้อีก เราลองมาชิมกันก่อนว่ามันจะเป็นแบบไหนถ้ามัน คือต้องบอกกันว่าเส้นนะมันแยกกันชัดเจนคือต้มโคล้งเนี่ยก็จะขาวกว่าส่วนเส้นของไวไวเนี่ยก็จะเป็นสีที่แบบว่าออกทองๆนะคะเส้นของไวไวนะคะต้มโคล้งอ่ะเห็นไหมสีชัดเจนเลยว่ามันต่างกันเราลองชิมสองเส้นพร้อมกัน สำหรับชามนี้อย่างที่บอกก็คือกลิ่นปลาแห้งชัดเจนมากกลิ่นพริกไทยชัดเจนมากนะคะแล้วก็ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากกินได้ทานได้นะคะอร่อย ใช้ได้เลยเราถือว่า ลงตัวสำหรับชามนี้นะคะกิฟให้8เลยแล้วกันค่ะเต็ม10เพราะว่าความโดดเด่นของแต่ละซองนะคะก็คือปลาแห้งที่อยู่ในต้มโคล้งแล้วก็ความเป็น ไวๆที่แบบ เขาเก่าเกมอะคือเส้นเขาโอเคมากเส้นของไวๆอะชนะของทุกเส้นเลยหลังจากที่ได้ลองมา4รสชาติกับ8ซองนะคะก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับซองที่ชนะนั้นก็ได้แก่ ชามที่ 2 นั่นเองค่ะ นั่นคือ ไวไวรสหมูสับต้มยำบวกกับ มาม่ารสหมูน้ำตกนั่นเองค่ะ ในความรู้สึกของชามที่2อ่ะมันจะเป็นอะไรที่มีความหอมของมะนาวมากกว่า ซึ่ง2ตัวนี้มันพยายามจะชูกันขึ้นมาแล้วทำให้รสชาติที่มันออกมาใน1คำอ่ะมันได้ทั้ง2รสชาติแล้วมันอร่อยมากกว่านะคะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ลองกันแล้วเนาะก็ รู้กันไปแล้วนะคะว่ารสไหนโอเคหรือไม่โอเคแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเนาะยังไงก็ลองไปลองกันดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชอบรสไหนเนาะส่วนคลิปหน้าเนี่ยลองไปเรื่อยจะมีอะไรมาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันก็อย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อคลิปเรามาใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ